เตรียมงาน Valentine
มีลูกโป่งหลายสี หลากขนาด หลายรูปแบบ
ทั้ง air tube ทอ tube สีหวานแหววเชียว
ทุกคนดูตั้งใจมากเลยนะ
เพราะอยากให้งานออกมาดีแหละ ดูสิ มีเพชรด้วย
จิวเวลรี่เฟอร์นิเจอร์
ทั้งกำไล แหวน ต่างหู
จัดเสร็จแล้วค่ะ
อู้ bubble หล่นมาแล้ว
ว้าว ลูกโป่งหล่นมาเต็มเลย
ให้ Valentine ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ